สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่วิดีโอวิเคราะห์ภาพรวม Bitcoin ประจำวันที่ เจ็ด มกรานะครับ ก็เมื่อวานนี้ราคาก็มีการปรับตัวขึ้นมาทำ All Time High ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ Swing High ตอนนี้อยู่ที่ประมาณสัก สามหมื่นเจ็ดพัน อ่ากับอีกสองร้อยกว่าๆดอลนะครับ ซึ่งเมื่อวานเนี่ย ในระยะสั้นเนี่ยมันมีการย่อตัวเล็กๆนะครับ ใน ในระยะสั้นแต่ว่า ก็เอ่อมันมีโซนแนวรับนะครับอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นสามพันหกร้อย ถึง สามหมื่นสองพันแปดร้อย ซึ่งราคาเนี่ยก็ไม่ยังยังมีการฟอร์มตัวอยู่เหนือโซนแนวรับตรงนั้น แล้วก็มีสุดท้ายก็มีการปรับตัวขึ้นมาต่อได้นะครับ ก็มองว่าอ่าการปรับตัวขึ้นมาในรอบนี้เนี่ยยังส่งผลให้ระยะยาวเนี่ยยังมีโอกาสที่จะไปต่อได้อีกเรื่อยๆนะครับ โดยอ่าเป้าระยะยาวเนี่ยผมมองไว้ที่ประมาณจริงๆคือเป้าแรกเนี่ยคือที่ สามหมื่นสี่พัน ซึ่งมันมาถึงแล้วนะฮะแล้วก็อีกเป้าหนึ่งก็คือ อยู่แถวๆประมาณอ่า อ่ามีจุดมีจุดที่อาจจะต้องระวังนะครับในในระยะกลางเนี่ยก็คือประมาณสัก สี่หมื่นเจ็ดพัน ถึง ห้าหมื่นสี่พัน นะครับ ส่วนเป้าระยะยาวเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสามพัน นะครับ อ่าตรงบริเวณ สี่หมื่นเจ็ดพันแปดร้อย กับ ห้าหมื่นสี่พันแปดร้อย เนี่ยจะเป็นจุดที่อ่าวัดสัดส่วนในในกรณีที่เป็นเกิด false break นะครับสำหรับอ่าเป็นสัดส่วนของ Fibo นะครับ ก็ถ้ามันมาติดตรงนี้นะครับไม่สามารถเบรกไปได้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะลงมาต่ำกว่า บริเวณ สามหมื่นสี่พัน อีกครั้งหนึ่งแต่ว่าถ้ามันขึ้นไป test แล้วก็สามารถเบรกไปต่อได้เนี่ยก็จะทำให้มี potential มากขึ้นที่จะไปต่อที่ประมาณ เจ็ดหมื่นสามพัน นะครับ ก็ยังไงก็ยังฝากเรื่องเดิมนะครับก็คือคนที่เข้ามาใหม่หรือคนที่เล่นเก็งกำไรระยะสั้นนะยังก็ อย่าอย่าพยายามซื้อแบบไล่ราคามากนะครับแล้วก็พยายามหา การหาจุดเข้าที่มันสามารถจัดการความเสี่ยงได้นะครับ ในส่วนของ Momentum Indicator เนี่ยก็การปรับตัวขึ้นมารอบนี้น่าจะเริ่มมีการเคลียร์ในส่วนของ Divergence ที่เกิดขึ้นได้ได้แล้วบ้างนะครับเนี่ยเมื่อวันเมื่อวัน วันก่อนหน้าเนี่ยมันมี Divergence ในระยะสั้นนะครับแต่ก็ อย่างที่บอกครับก็คือ Divergence คือบ่งบอกแค่ อ่า โมเมนตัมในฝั่งของแรงซื้อเนี่ยนะครับมันก็อาจจะมีการลดลงทำให้ช่วงนี้มัน มันอ่าราคามันนิ่งๆนะครับแต่ว่าตราบใดที่มันยังไม่ได้มีการเบรกลงไปทำ low ใหม่นะครับก็มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นไปต่อได้อีกนะครับดังนั้นตอนนี้แนวรับที่ดูแล้วน่าจะมีนัยยะ ก็คือแนวรับที่มันมีการขยับฐานขึ้นมานะครับน่าจะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นสามพันหกร้อย ถึง สามหมื่นสองพันแปดร้อย นะครับแล้วก็ยังไงก็รอลุ้นการปรับตัวขึ้นไปทำ all time high ใหม่เรื่อยๆนะครับผมส่วนกรณีที่มันลงมาต่ำกว่า สามหมื่นสามพันหกร้อย ถึง สามหมื่นสองพันแปดร้อย เนี่ยเต็มที่ผมให้ ไม่ควรต่ำกว่า สามหมื่น นะครับถ้าลงมาต่ำกว่านั้นเนี่ย มันจะมีการเบรกโครงสร้างแนวโน้มขาขึ้นในระยะสั้นนะครับแล้วก็จะมีแนวมีโอกาสที่ลงมาพักตัวบริเวณ สองหมื่นแปดพันหกร้อย ถึง สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย ได้ครับประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นภาพรวมของ Bitcoin ประจำวันนี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับผมสวัสดีครับ
It's caught in the crossfire.